เอาส่วนที่สมุทรสงครามคราวนี้เด็กปั๊มก็ตามเหมือนกัน
ครับ เออ
ตามหาคนไปเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังเขา
อาชิ่งเหรอ
พันแปด
โอ้โฮ
นะคะกลับมาจ่ายด้วยนะเพราะว่าเด็กปั๊มคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องควักตังค์จ่ายเอง
อ๋อ อย่างที่เราบอกนะ
ค่ะ
ทำงานวันหนึ่งได้ สี่ร้อย ห้าร้อย
เออเราต้องไปจ่ายพันแปดนะคุณจามอน
แหม แล้วเติมเสียเต็ม แม็กซ์ เลยมั้ง พันแปด
โอ้โหเกือบเต็มอ่ะ
เต็มถังน้อง
เออนี่รถคันนี้เลยรถกระบะคันนี้เลยถ้าคุณผู้ชมทราบเบาะแสนะคะก็ช่วยแจ้งเขาหน่อยช่วยน้องเด็กปั๊มเขาหน่อยคือกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพไว้ชัดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองห้าสิบห้าของวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะภายในปั๊มแห่งหนึ่งริมถนนพระรามสองขาเข้ากทมที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามจับภาพรถปิกอัพ
เออ
รถปิกอัพแคปสีเทา
อืม
ยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็ก
นี่ไปแล้ว
ชิ่งไปเลย
ไปอย่างไว แม่ตอนมามาอย่างช้านะฮะตอนออกนี่ไปอย่างไว
น้องเต็มถัง แต่ โอ้ยสงสารน้องเขานะเขาก็ตกใจอาจจะวิ่งตามก็ไม่ทันอ่ะไวเกิน
โอ้โอ้โอ้จะชนเอานะน่ะดูดู โอ้โห นี่เด็กปั๊มรู้ยังว่ารถไปแล้วนะฮะเพราะมันไวไปไวจริงๆ
เออ ยังไงตังไม่มีหรือไงอ่ะหรือยังไงอ่ะ
เออ ครับผม
เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเขาแล้วรถคันนี้ก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทางด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะทำทีเข้ามาเติมน้ำมันแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะเติมเสร็จก็เร่งเครื่องหนีไปเลยล่าสุดทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าไปสอบถามนายขาวอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นพนักงานปั๊มเขาบอกว่าในกล้องวงจรที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะบอกว่ารถปิกอัพคันนี้แวะมาเติมน้ำมันดีเซลบอกกับน้องว่าเต็มถังเลยน้อง
เออ นั่นว่าแล้ว
<laughs>
มาจะเอาทั้งทีมต้องเอาให้คุ้ม
ให้เต็มถังเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกเขาเติมเต็มถังเลยเป็นจำนวนเงินพันแปดพอเติมเสร็จเดินไปที่คนขับเพื่อจะรับเงินตามปกติเนาะคนขับก็อ้างว่าจะขอสแกนจ่ายแต่พอตัวเองเดินไปหยิบ คิว อาร์ code จังหวะนั้นแหละคนขับรถปิกอัพก็ซิ่งหนีออกไปทันทีแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะเบื้องต้นได้มีการนำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.เมืองสมุทรสงครามไปแล้วเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวคนขับ ส่วนค่าน้ำมันเนี่ยนะคะตัวเองต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดน่าสงสารมากนะคะไปฟังเสียงน้องเด็กปั๊มหน่อยนะคะ
อืม
เขาเปิดกระจกมาไหม
ปวดครับ
เราเห็นหน้าเขาปะ
เห็นไม่ค่อยชัดครับ
อืมเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อายุประมาณเท่าไหร่
วัยกลางคนนะพี่
วัยกลางคน
ใช่
มาเขามากันกี่คน
มาคนเดียวครับจะก็อยากให้คำมาชดใช้พี่
อืมถ้าถ้าเขาไม่มาชดใช้นี่ ใครเดือดร้อนอ่ะ
ผมครับพี่
อืม
โอ้ถ้าดูอยู่นะสงสารน้องเขาเถอะ
ใช่
กลับไปใช้เขาเถอะพันแปดนะคะพี่คะ
ครับผม ครับ นะฮะ
นะ